โอเคอ้าวนี่คันเก่าถ้ายังชอบคันเก่าก็ยังเป็นตัวนี้
ครับผม
S5 ตัวเก่าถ้าชอบความใหม่แปลกใหม่อะไรก็
ก็จะเป็นตัวนี้
V Plus V Plus
ถ้าดูภายนอกก็เราดูไม่ออกนะเพราะว่าภายนอกเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมด
เหมือนเดิมเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม มิติ dimension ทุกอย่าง
ต้องไปดูด้านใน
กว้างยาวสูงเหมือนเดิมครับผม
เหมือนเดิมครับ
ไม่มีความแตกต่าง
ช่วงลงช่วงล่าง ด้านหน้า MacPherson strut ด้านช่วงล่างด้านหลังเป็น multi-link เหมือนเดิม
จากที่สัมผัสเมื่อกี้เข้าไปดูนะครับผมก็ หน้าจอใหญ่ขึ้น กว้างขึ้น แล้วก็เกียร์ อาจจะมีความรู้สึกว่าติดๆหน่อยๆว่าเพราะเป็นตัวใหม่
ใช่
เกียร์จะเป็นเกียร์ก้าน
จากเกียร์หมุนไปเป็นเกียร์ที่
ใช่
พวงมาลัยเป็นเกียร์มือครับผม
แล้วก็ไฟหน้า ไฟหน้าจะเปลี่ยนจาก ที่ใช่
ตรงก้าน ไปอยู่ในหน้าจอ
หน้าจอ
อาจจะเพิ่มความลำบากให้ลูกค้านิดนึง
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
แต่เด็กสมัยใหม่ชอบไหม
แต่ ใช่เพราะเทคโนโลยี
เด็กสมัยใหม่ชอบเทคโนโลยี
ทุกอย่างยังเหมือนเดิมครับผม
ครับผม สรุปแล้วก็คืออยู่ที่ความชอบของคุณลูกค้านะครับ ว่าจะชอบแบบไหนชอบตัวเก่าชอบตัวใหม่ ผมว่ามันดีทั้งคู่
ใช่ ใช่
อยู่ที่ความชอบส่วนตัวมากกว่า
สนใจแคมเปญโดนติดต่อ 061 780 6156 เซลชัยนะครับผมอีกท่านหนึ่งก็
อีกรอบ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 
061 780 6156 ครับผม add ไลน์ได้เบอร์นี้ได้เลยครับผม
ครับผมส่วนผมนะครับเซลชาตินะครับ
พี่ชาติ
ติดต่อผมได้ที่ 064 589 4779 ครับ
อีกที
ครั้งนะครับ 064 589 4779
ครับผมทีมยูนิคอร์นยินดีบริการนะครับผมทั้งก่อนและหลังการขายเรารับประกันความมั่นใจและความพึงพอใจกับลูกค้านะครับผม
ครับผม ครับ
โอเค
มั่นใจได้ครับ เมื่อออกรถกับ
824 by Unicorn
824 ราชพฤกษ์ ทีมงานยูนิคอร์น
Unicorn โอเค
นี่ครับ ยูนิคอร์นจะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้ครับนี่ครับนี่ครับ
มาตัวแรกของบริษัทครับผม
เรามีห้องทีมเป็น
สตาร์ทอัพมาตัวแรกของบริษัท
ส่วนตัว ใช่
ยอดขายทะลุเป้าทุกเดือน
ทะลวงทะลวง
ครับผม
นี่ครับ no no อะไรพี่ชัย no อะไร
ฮะ
no อะไร
no อะไร
นี่นี่นิ้วเดียวนี่
no
no หนึ่งไง
number one number one number one to be number one ครับผมโอเคพบกันใหม่คลิปหน้า
โอเค พบกันใหม่ ครับผมเจอกันคลิปนี้
วันนี้ bye bye โอเคสวัสดีครับผม
bye bye สวัสดีครับ